โอเคครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวอ่าบลูทูธ Sena นะติดหมวกกันน็อคทำไมต้องใช้แบรนด์นี้ มันดียังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยตัว Sena ห้าสิบ S เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดนะวันนี้นะก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว ห้าสิบ ซีรีส์ซีรีส์ห้าสิบเนี่ยมันจะมี สอง ตัวคือตัวตัว S ตัวนี้แล้วก็ตัว R ตัว R ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งอันนี้จะเป็นทรงแบบทรงนี้ ทรง jog dial ทรงทรง jog dial ก็คือเป็นแบบหมุนอย่างนี้ แต่ตัวนึงถ้าเป็น R เนี่ยตัวเป็น R มันจะเป็นปุ่มกดเดี๋ยวผม insert ภาพไปให้ดู มันจะเป็นปุ่มกดแบบ บวกลบซ้ายขวา มันจะไม่ได้เป็น jog dial อย่างนี้นะ อ่ะดูหน้าตาก่อน ดูหน้าตามันก่อน ตัวมันจะประมาณนี้ เสาก็จะกางออกมาได้ มันจะกางเสากางเสานี่ใช้ในกรณีทำทำ mesh intercom นะเดี๋ยวผมพูดอีกทีหนึ่งพูดถึงอีกทีหนึ่งนี่เสามันจะเป็นอย่างนี้ แต่ปกติบลูทูธเสาบลูทูธมันคือมันอยู่กับตัวมันอยู่แล้วไม่ต้องกางนะเวลาใช้บลูทูธธรรมดา ถ้าเกิดไม่ได้คิดจะใช้ตัว mesh intercom ก็ไม่ต้องกางเสาออกมา เสานี่ใช้ไว้เฉพาะใช้กับตัวเขาเรียกอะไร mesh intercom mesh intercom ก็คือ group riding ที่สามารถสามารถเชื่อมต่อกันได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ตัว มันจะเป็นโครงข่าย network เหมือนเรียกอะไรอ่ะ เหมือนใยแมงมุม เป็น spider web ต่อนอกค่ายได้ สอง ตัว แล้วก็ถ้าเป็นในค่ายเองก็จะต่อได้สี่ สองถึงสี่ ตัว สองถึงสี่ ตัวก็อย่างเช่นต่อกับตัวนี้ อ่าผมมีตัวนี้ SMH5 ตัวนี้ เวลาถอดเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวนี้นะ ไอตัวเนี้ยมันจะมี clamp ที่แบบ เวลาใส่กับหมวกใช่ไหมเวลาใส่กับหมวกมันจะเป็นอย่างนี้ นี่เวลาเราติดอยู่กับแท่นมันจะเป็นอย่างนี้ พอเราจะถอดใช่ไหม เราจะถอดมันจะมีปุ่มกดตรงนี้ กดปุ่ม แป๊กดึงขึ้น มันถอดได้ทั้งอันเลย อย่างนี้ แต่ตัวแต่ตัวที่เป็นตัวตัวเริ่มต้นของมันอะ SMH5 เนี่ยตัวเนี้ยเวลาถอดเนี่ยมันแป๊กอย่างนั้นเลยไม่ได้ มันต้องถอดสายตัวนี้ก่อน ต้องถอดสายเส้นนี้ก่อน ถอดเสร็จปุ๊บถึงจะดึงออกมาได้อะความสะดวกก็ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหม เหมือนกันพอร์ตเหมือนกันพอร์ตชาร์จตัวนี้เป็น ไมโคร ยู เอส บี ธรรมดา แบบแบบรุ่นแบบแบบมือถือรุ่นเก่าๆทั่วไปเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมันจะให้เป็น Type C มาแล้ว Type C ก็ Type C เราก็จะหาได้จากมือถือรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ iPad Pro MacBook เอยหรือว่าพวก Samsung รุ่นใหม่ๆ หรือว่า Android ใหม่ๆ รุ่นท็อปๆหน่อยมันก็จะเป็น Type C หมดแล้วนี่ โฟกัสอืมนี่ Type C นี่ความสบายอีกอย่างหนึ่งของมันคือ ถ้าเกิดสายชาร์จของเขาเองเนี่ย มันจะมีตัวนี้มาให้ สายที่มีอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้เลยในตัวมัน ก็คือพอเราเสียบ setup ครั้งแรกให้มันรู้จัก Wi-Fi ที่บ้านเราก่อน พอเราเสียบพอเราเสียบปุ๊บเนี่ยตัวสัญญาณมันก็จะขึ้นว่าเออชาร์จอยู่ เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ถ้ามีเฟิร์มแวร์ใหม่มา มันก็จะอัปเดตให้เลยโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไป connect เสียบคอมเข้าแอปอะไรให้ยุ่งมันยากเหมือนรุ่นเก่าอย่างตัวอย่างตัวตัวนี้ เอ็ม เอส ห้า ทีนี้มาพูดถึง หน้าตามันก่อนเวลาเวลาเราใส่ไปกับหมวกกันน็อกนะตะกี้ให้ดูจากตัวเปล่าๆจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ คือแล้วแต่ชอบถ้าคุณชอบดีไซน์ที่มันเป็นแบบเป็นปุ่มที่เป็น jog dial อย่างเงี้ยก็ให้ใช้เป็นซื้อซื้อเป็นแบบปุ่มกดบวกลบตัวผมเองอะผมว่ากดอย่างเงี้ยไอ้หมุนอย่างเงี้ยผมว่ามันสะดวกกว่าผมชอบผมชอบหมุนนี้ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงก็กดแล้วก็หมุน มันจะมีวิธีใช้สอนอยู่ในคู่มือแหละ ทีนี้พูดถึงเสียงเสียงมันเนี่ยอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นเก่าอย่างตัวนี้อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ย ตัวเสียงมันจะ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเสียงเบสมีเสียงแหลมอย่างเดียวแต่ถามว่าชัดไหมผมชัดกว่าชัดกว่าพวกบลูทูธทั่วไปที่เราเห็นตามท้องตลาดแบบพันสองพันอะไรเงี้ยพวกนั้นอาจจะเน้นไปทางเสียงเบสนะมันจะเบสตึบกว่าตัวนี้เสียงมันจะมันจะไม่ตึบแต่ว่าเรื่องความคมชัดแต่ผมขอยกให้ตัวนี้เหนือแบรนด์นี้เลยเหมือนกันตัว ห้าสิบ เอส เองเนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นก็คือราคาใกล้ๆกันนะมันก็จะ Cardo Cardo ตัวตัว Black ที่มันตัวละประมาณ หมื่นสองพัน เนี่ยของเขาจะได้เป็นหูฟัง เจ บี แอล เสียงมันจะตึบกว่าไอ้นี่แต่ผมว่าความคมอ่ะตัวนี้จะคมกว่าถ้าเกิดชอบเสียงเพลงชอบฟังเพลงนะก็แนะนำให้ไปเล่น Cardo แต่ถ้าเกิดคิดว่าอยากได้ Mesh Intercom ก็ลองมาค่ายนี้เพราะว่าโครงข่ายมันเนี่ยมันเชื่อมได้ยี่สิบสี่ตัวจริงแต่ยี่สิบสี่ตัวเนี้ยคือหนึ่งกรุ๊ปสามารถเชื่อมต่อ ศูนย์จุดเก้า กรุ๊ปก็เป็นร้อยคันเนาะแต่ว่ามันต้องสลับ channel ถ้าเกิดวิ่งเป็นร้อยคันแล้วต้องทุกคนต้องใช้เป็น Mesh Intercom Mesh Intercom ก็จะมีที่เริ่ม support ก็จะเป็นรุ่น สามสิบ เค ก็มารุ่น ห้าสิบ ตัวนี้ถึงจะ support รุ่นเก่าๆอาจจะไม่ support เนาะความดีงามของมันคือตัวตัวตัวนี้ตัว Sena เนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันให้ใช้ซึ่งแต่ถ้าเป็นตัวตัวนี้ ห้าสิบ เอส เนี่ยแอปมันจะคุมอะไรได้เยอะมากเลยมันจะมีให้เราดูแบตเตอรี่ได้เชื่อมต่อกับเพื่อนผ่านแอปได้เลยแล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะผ่านแอปได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปกดปุ่มแล้วฟังเสียงเอาเมนูนั่นนี่อะไรเงี้ยเราก็ใช้จากในแอปจะเซตเบอร์โทรล่วงหน้าจะเซตอะไรเงี้ยทำได้หมดเลย ไมค์เหมือนกันเออพูดถึงตัวไมค์มันจะมีไมค์อ่อนไมค์แข็งมาให้ในกล่องนะอันนี้ผมใส่เป็นไมค์อ่อนเพราะว่าหมวกมันไม่ได้เป็นเปิดคางเนาะหมวกมันหมวกแบบเต็มใบเต็มใบอย่างนี้พอเต็มใบอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องใช้เป็นไมค์สายมันจะเป็นไมค์มันจะเก็บอยู่ใต้นี้ใต้คางพอดีผมมีไมค์ที่เสียบ GoPro อยู่ด้วยนะมันมันจะปิดอยู่ตรงนี้เป็นไมค์อ่อนแหละถ้าเป็นไมค์แข็งมันก็จะเป็นไมค์อีกแบบนึงคืออย่างนี้นี่เขาเรียกไมค์แข็งใช้สำหรับหมวกที่เป็นหมวกครึ่งใบอย่างนี้นี่คือหมวกครึ่งใบ แล้วก็พวกหมวกเปิดคางต้องใช้หมวกต้องใช้แบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดคุณติดไว้ตรงตรงคางใช่ไหมพอคุณเปิดคางขึ้นไมค์มันไปนู่นไงแล้วคุณขับแบบเปิดคางมันคุณก็จะไม่ได้พูดกับผ่านไมค์ไม่ได้แล้วก็เออถ้าเป็นถ้าเป็นแบรนด์เดียวกันเนี่ยเวลาเชื่อมต่ออินเตอร์คอมเนี่ยมันจะง่ายมากนะก็คือคุณก็คุณก็แค่กดปุ่มทีเดียวปึ๊ดหนึ่งทีหนึ่งทีมันก็จะเชื่อมกันได้เลยนี่ประมาณนี้ ไฟกระพริบสีฟ้าๆนี่คือมันเปิดนะเอ้ผมว่าไฟเก่ารุ่นเก่าสวยกว่าทั้งนั้นนะ แต่ทำให้รุ่นใหม่ทำไฟมาเล็กนิดเดียวแต่ เรื่องประหยัดแบตอาจจะดีขึ้นก็ได้เนาะไม่แน่มาเชื่อมต่อก็แค่กดปุ่ม ตรงนี้ หนึ่งทีปั๊บ หนึ่งทีไฟกระพริบพอมันนิ่งปุ๊บอ่ะตอนนี้สองตัวนี้เชื่อมต่อกันแหละง่ายไหมนี่คือทำทำครั้งหลังมันก็จะง่ายไปแบบนี้เลยนะแต่ครั้งแรกครั้งแรกครั้งเดียวที่ต้องกดปุ่มค้างไว้ห้าวิเหมือนกันทั้งสองตัวพอทำเหมือนกันทั้งสองตัวปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อหากันเองถ้าเป็นยี่ห้อ Sena เหมือนกันแต่ถ้าเป็นเชื่อมหายี่ห้ออื่นมันก็จะได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวขึ้นอยู่กับว่ารุ่นนั้นมัน support อะไรมากแค่ไหนเนาะพูดถึง feature หลัก feature หลักก็จะมีแชร์สามารถแชร์เสียงเพลงให้เพื่อนฟังได้แชร์เพลงกันในกลุ่มแล้วก็ฟังแล้วก็อินเตอร์คอมไปด้วยและอีกอันนึงที่ผมว่าดีดีเลยก็คือมันมีโหมด ambient sound ambient sound ก็คือการนำเสียงภายนอกหมวกเข้ามาให้เรากดปุ่มข้างใต้เลยสองทีปึ๊บปึ๊บมันจะขึ้นว่า ambient sound มันก็จะได้ยินเสียงข้างนอกไปแล้วเหมือนเราเติมน้ำมันหรือว่าเราแบบต้องการคุยกับคนข้างนอกที่แบบไม่ไม่อยากถอดหมวกที่จะถอดบางทีสายรัดคางมันดึงลำบากเนาะกดตรงนี้เพื่อฟังเสียงคนข้างนอกได้เลยอ่ะพูดถึงราคา ตัวนี้จะอยู่แพ็คเดี่ยวนะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บวกลบประมาณนี้ ส่วนตัวเริ่มต้นอย่าง SMH ห้า เนี่ยมันก็อยู่ประมาณแถวๆตรงนี้มันมันรุ่นเก่าเนาะมันอาจจะหาซื้อยากหน่อยหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นอื่นมาทดแทนแล้ว เอส เอฟ โฟร์ เอส เอฟ ทู เนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามพัน นิดๆบวกลบ ถ้าลองหามือสองตัวนี้ผมว่าหาหาง่ายอาจจะหลักพันกว่าบาท ทีนี้ข้อเสียผมก็มีคือพวกนี้อะไหล่มันจะค่อนข้างแพง ผมเคยทำตัวหูฟังของรุ่น สิบ เอส นะพังมันบังคับขายคู่เลย คู่หนึ่งอยู่ประมาณ พันหกร้อย บาท ถือว่าแพง พันหกร้อย เนี่ยไปซื้อบลูทูธอีกตัวหนึ่งอะส่วนเรื่องเสียงนะ เสียงเนี่ยอืมถ้าเราใส่หมวกอย่างนี้เข้าไปทั้งใบเลยปึ๊บเสียงมันก็จะคมชัด ผมว่าดังได้ยินเลยแหละ ทีนี้ข้อดีอย่างหนึ่งของมันคือมันจะมีมันจะมีโหมดนี้มาให้โหมดโหมดที่เราพอรถเราขับเร็วขึ้น เสียงมันปรับให้เองอัตโนมัติ มันจะดังขึ้นตามความเร็ว สมมติเรามันได้ยินเสียงลมเข้าเสียงอื่นเข้ามารบกวนเยอะๆมันก็ดันเสียงเพลงขึ้นให้เรา ก็คือข้อดีของมันอย่างหนึ่งทีนี้กางมาหน้าตาประมาณนี้ ถ้ากางตัว Made in Com นะ ปุ่ม Made in Com อยู่บนนี้ จะอยู่ข้างบนจะควบคุมแยกกับปุ่มอื่นๆนะตัว Standard Function ก็มีเหมือนกัน ก็มี เอฟ เอ็ม มีอ่าสั่งสั่งมันสั่งสามารถสั่ง voice command ได้นะ ถ้าเกิดคุณเก่งภาษาอังกฤษนิดนึงนะ Accent มันต้องเป๊ะ หรือไม่ก็กดปุ่มข้างหลังก็ได้ มันจะมันจะเรียก Google Assistant หรือว่า Siri ขึ้นมา เราก็พูดไปได้เลย สั่งโทรออก สั่งเปิดเพลง สั่งเปิด map หรือว่าอะไรก็ตามที่โทรศัพท์เราสามารถ support คำสั่งนั้นๆได้นะ โทรออกจะอะไรแล้วแต่เราเลย ผมชอบดีไซน์นะอ่าตัวผมว่าตัว Cardo เองอ่ะมันก็คุณภาพมันโอเคแหละแต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าเดี๋ยวนี้ Sena หรือ Cardo อ่ะมันจะ mass กว่ากัน ถ้าเกิดอีกหน่อย Cardo เป็นมาตรฐานที่คนใช้เยอะๆเนี่ยมันก็น่าซื้อกว่า Sena Sena เนี่ยเอาจริงๆก็หาคนใช้ด้วยกันยากพอสมควรที่ผมรู้จักนะ เพราะว่าเขาก็ใช้แบบตัวธรรมดากันใช่ไหมมันเราจะไปหาพวก Made Intercom เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเพราะราคามันสูง มันอยู่ประมาณหมื่นสามสิบ เค รัวเริ่มต้นที่ใช้ mesh แล้วก็หมื่นแล้วอ่ะ คนใช้มันก็จะน้อยหน่อย ถ้าเป็นในกลุ่ม riding จริงๆกลุ่มใหญ่ผมว่าเขาอาจจะมีกันเยอะ แล้วก็มันเป็นรุ่นนิยม พิมพ์นิยมกว่า Cardo แต่หลังๆนี่ Cardo พอเริ่มโปรโมท เริ่มมีโปรโมชั่น แล้วคนเริ่มรู้ว่าเสียงมันดีเนี่ย มันก็มานะ มันก็มันก็แทบจะมาแทน Sena ได้ในระดับหนึ่งแหละหลายๆเจ้าก็เริ่มหลายๆกลุ่มไปใช้ตัว Cardo กันเป็นส่วนใหญ่แล้วตัวนี้ เดี๋ยวผมถอดให้ดูอีกทีนึงนะ นี่ถอดปุ๊บกดแป๊กขึ้น นี่แทนชิ้นลงมาอย่างนี้เลย สบายๆถอดง่าย อันนี้ไม่ได้ปิด เปิดอยู่ ไฟมันกระพริบกระพริบ ก็สวยดี ผมว่ามันมันมันสวยดีนะทำดีไซน์ที่เป็นทำผมว่ามันทำดีไซน์ออกมาดี ค่อนข้างดู unique ดูดูแพง หรือเปล่า บางคน Cardo อาจจะดูแพงกว่าก็ได้นะจริงๆ ผมว่ามันแค่สวยแหละ โดยส่วนตัว แต่ว่าเรื่องเรื่องการรับประกัน เออ เรื่องการรับประกันก็เหมือนกัน Sena Thailand มีการรับประกันให้ ก็อุ่นใจกว่าว่าเออ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อ Sena Thailand หรืออะไรมันก็มันก็หาซื้อแบบไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องแบบซื้อใหม่อย่างเดียว ผมเคยใช้ตัวละพันสองพันอยู่ใช่ไหม มันเคยมีปัญหาปุ๊บเนี่ย พอทายไปถามหาอะไรมันไม่มี ผมต้องซื้อตัวใหม่แทน ก็คือเหมือนก็ double cost เข้าไปแต่อันเนี้ยถ้าถ้าซื้อทีเดียวให้จบเนี่ยก็ผมก็แนะนำตัวนี้แล้วก็อะไรมันก็แพงหน่อยแหละ แต่ก็มียังไงก็มี support คุณอยู่แล้ว มีตลอดจนกว่าจะมีรุ่นใหม่กว่านี้มานะ นี่รุ่นนี้ก็ประมาณสักปีกว่าบ้างที่ออกมาได้ออกออกมาได้สักประมาณสักปีกว่าแล้ว เห็นคนใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่รู้ว่ามันไม่นิยมหรือไงหรือเขาไปเล่น Cardo กันหมดแล้วผมก็ไม่แน่ใจเนาะ เป็นสั้นๆรีวิวสั้นๆแล้วกัน ผมไม่รู้จะทดสอบอะไรมันเยอะ เพราะว่ามันก็เป็นอุปกรณ์ที่คิดว่าถ้าเป็น คนขับมอเตอร์ไซค์ด้วยกันเนี่ยอาจจะหามาใช้หาอยากลองมาซื้อแต่ทีนี้เราไม่เคยลองใช้หรือว่าไม่เคยซื้อมาก่อนด้วยราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยอาจจะคิดหนักเพราะบางทีหมวกกันน็อกใบหนึ่งก็เราซื้อกันหมวกกันน็อกกันเนาะก็มี rate ตั้งแต่พันสองพันจนถึงหมื่นห้าสองหมื่นบางคนซื้อหมวกใบละหมื่นห้ามาแล้วก็ต้องมาซื้อบลูทูธอีกหมื่นสองเหรอมารวมกันก็แพงใช่ไหมเออก็ใช้แบบแบบอยากสุดอยากอยากลองเล่นก็มาลองได้ทีนี้เรื่องขายต่อผมว่าก็ขายง่ายเพราะว่ามันมันเป็นแบรนด์ยอดนิยมมันก็จะขายง่ายอารมณ์เหมือนขายของทั่วไปที่ที่พอมันติดแบรนด์มีคนได้ยินชื่อเวลาเราสมมติเราเบื่อมันก็ปล่อยได้ง่ายกว่าแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ราคาสูงเวลาเราปล่อยมือสองนะมันก็ลงตามสภาพแบตเตอรี่เองก็มีอายุถ้าใช้ไปวันหนึ่งแบตเตอรี่มันเริ่มเสื่อมคุณก็ต้องหาตัวใหม่มาทดแทนเหมือนกันอายุเยอะจริงนะแต่ก็ดีไซน์สวยแฮะมันไม่ดูไม่เก่าอะแต่อายุนี่มันก็ผมใช้มา สามสี่ ปีแล้วแบตเตอรี่มันก็ยังใช้ได้อยู่คิดว่า เว้นแต่ว่าใช้ทุกวันใช้ทุกวันนะมันก็จะมี cycle ของมันก็ถึงเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่แน่ใจว่าช่างไทยแกะทำแบตกันได้ไหมนะแต่ผมว่าทำได้เดี๋ยวนี้คนไทยเก่ง โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้ยังไงลองลองใช้กันดูลองเล่นกันดูนะนี่แหละมีหลายแบรนด์เดี๋ยวนี้มีหลายแบรนด์ให้เลือกให้เล่นลองดูนี่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ช่วงนี้ช่วงสงกำลังเข้าสู่ช่วงสงกรานต์หยุดยาวถึงมันจะมีโรคโควิดอะไรมารบกวนแต่ผมอยากให้ทุกคนได้ท่องเที่ยวแบบมีความสุขนะขออวยพรให้ทุกคนปลอดภัยรอดพ้นจากโควิดด้วยแล้วก็ลองอยากเล่นลองลองซื้อมาดูลองซื้อมาเล่นดูออกทริปสงกรานต์กันน้ำแน่นอนสองตัวนี้กันน้ำนะโดนเต็มที่แป้งเปิ้งสาดปุ๊บปิดให้สนิทนะไอ้รูพวกนี้เวลาใช้ จะบอกกันน้ำวิ่งไปโดนน้ำฝาเปิดปั๊บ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 ไปโดนน้ำพังต้องใช้ระวังนิดนึงแค่นั้นเองของพวกนี้ถ้าใช้ระวังยังไงผมว่ามันก็อยู่ได้ยาวโอเคครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ